ไม่อยากเป็นหวัดแต่อยากเป็นแฟนคุณบ้าหยอกหยอกอันนี้หยอกนะครับอย่าไปหาเว่าเดี๋ยวทีว่าได้นอนในเฮียน อ๋อยเนี่ยใครแชร์มันมันจะขึ้นรูปด้วยว่ามีคนแชร์เนี่ยมันจะขึ้นรูปคนชี้ออกอย่างเงี้ย ทานน้ำผึ้งผสมมะนาวกับน้ำอุ่นโอ้ขอบคุณอากาศด้วยใช่ไหมอืม พี่สมควรดาวห้าสิบดวงน่ารักที่สุดพี่อภิญญาเด่นแปดให้ดาวแล้วด้วยใครให้ดาวเห็นไหมมันจะขึ้นรูปดาวด้วย รัฐบาลเด่นแปดได้แล้วค่ะเก้าเจ็ดเจ็ดอ่านี่ เอฟ ซี ตัวยงอย่าลืมนะครับวันนี้พลาดอย่างแรงเศร้ามากเอาลาวแทนนอนนอกด้วยจ้า เอฟ ซี ตัวยงตัวนี่ วาสนาเนี่ย <laughs> ใครเม้นผมบ่อยๆนะผมแทบจะจำชื่อได้หมดนั่นแหละ แต่บางครั้งที่ไม่ได้อ่านอย่าไปน้อยใจนะครับคือ มันมันอ่านไม่ทันเด้เนี่ยมันอ่านทันตัวไหนผมก็อ่านตัวนั้นแปดบนหรือล่างบนล่างเลยครับพี่ ลาวอ่ะบางคนไม่ได้ลาวอะ อย่าไปสับสนนะเมื่อกี้พูดเรื่องหวยไทยวันนี้หุ้นนอกแตกหลายหุ้นเลยค่ะขอบคุณมาก ใครอยู่ในกลุ่มเนี่ยแม่นจริงนะครับหุ้นวันนี้ไม่ได้จกตานะไม่ได้จกตาเด้อ แชร์แล้วแปดแชร์ค่ะอาจารย์ป๊าดขอบพระคุณมากครับกินน้ำผึ้งมะนาวค่ะ อาจารย์หล่อขึ้นเยอะเลยค่ะ อ่าซื้อซื้อ oppo มามันไลฟ์สดหล่อมากเลย นะครับอันนี้เราเด้อ ในใครบูชาพระยาเล็บพุทธมันจะเด้งมาตรงนี้โอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่ไว้เลย นะ อ่ะ แปดอ่ะเดี๋ยวผมพูดเรื่องลอตเตอรี่ที่ผมให้ไปซื้อก็ แม่นยันหน่อยเลยจ้ะ อ่าเก้าเจ็ดเจ็ดได้กันหรือยังได้กันหรือยังเก้าเจ็ดเจ็ด ได้หรือยัง เออได้ไป รัฐบาลนี่เด่นแปดนะเม็ดเดียวเลยหกสี่แปด เราไปซื้อเลยสามตัวนี่เราไปหาซื้อเก้าเจ็ดเจ็ดกับหกสี่แปด คือซื้ออะไรก็ได้ให้มีแปดนะ อ่ะพิมพ์เก้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็หกสี่แปดมา หาเก้าเจ็ดเจ็ดบ่ได้ได้อ่าหกเจ็ดเจ็ดมาโอ้ขอบคุณครับ อันนี้เป็นบ้านรับแขกมันจะมีสระว่ายน้ำด้วยแต่ว่าสระว่ายน้ำผมซ่อมอยู่นะครับเออยังเดี๋ยวถ้าถ้ามันเสร็จสมบูรณ์เดี๋ยวผมพาไปเล่นน้ำให้ดู เดี๋ยวผมไลฟ์สดโชว์หุ่นว่ายน้ำให้ดูคุณแล้วพรุ่งนี้ขอหุ้นหน้าเฟซด้วยได้ครับเดี๋ยวผมลงหน้าเฟซให้ ที่ไม่ได้ลงบางบางบางเทียเนี่ยโอ้ยบางครั้งเนี่ย ผมไม่ค่อยว่างนะแต่ในกลุ่มมันมีคนลงให้ไงมันมีแอดมินรันให้เออ เข้ากลุ่มก็ไม่ยากครับลิงก์ที่ปักหมุดโอนถ้าบูชาอะไรนะบูชาธูปก็ร้อยเก้าเก้าก็ได้เข้าเลย ถ้าบูชาเล็บคุดก็ได้เข้าแต่ถ้าบูชาเหรียญคือจะได้เข้าห้องที่ดีที่สุดก็เลือกเอานะครับห้องไหนก็เหมือนกันหรือหน้าเฟซก็ติดตามก็ฟรีอยู่แล้วนะครับได้ห้าเจ็ดเจ็ดมาค่ะ เห็นลงเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าผมเก้าเจ็ดเจ็ดพี่ผมพูดผิด เก้าเจ็ดเจ็ดสองตัวได้แล้วค่ะเก้าเจ็ดเจ็ดหกสี่แปดด้วยนะ คือเราจะซื้อยังไงซื้ออย่างเงี้ย เก้าเจ็ดเจ็ดเราก็ไปหาเก้าเจ็ดก็ได้หรือเจ็ดเจ็ดก็ได้ใช่ไหมหกสี่แปดก็แปดสี่แปดหกหกแปดอะไรพวกนี้ไงก็ตัดเล่นนั่นแหละเลขมีแค่นี้งวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ให้มีแปดอืม แปดน่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์ล้าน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  แม่อาจารย์สวยยังขอบคุณนะครับคุณแม่หกสิบสี่ปีแล้วขอบคุณนะครับ ผมไม่กล้าไปใกล้แม่เลย ผมก็กลัว ตรงกับเลขรถหนูเลยค่ะหกสิบแปดอ่ะพรุ่งนี้ใครอยู่ใครอยู่นครพนมบ้าง เจอกันนะครับลานสัตตะนคราชถ้าใครดูคลิปย้อนหลังก็คือวันที่สิบเอ็ดนะก็คือพรุ่งนี้เพราะผมไลฟ์สดวันที่สิบ สิบเอ็ดมกราสิบแปดนาฬิกาเจอกันที่ลานสัตตะนคราชคือตอนเย็นเด้อยังมาแรงผมไปฮอดแต่หาโมงแรงคนละแต่ว่ากะมาโหลดนะอยากเห็นกับประมาณนี้นะครับมาถ่ายรูปนะครับ ใส่แมสอ่าสวมมาดีๆนะครับว่าเป็นยังนะครับถ้าไม่รังเกียจกันก็มานะ นานๆผมออกจากสำนักนะเมื่อวานไปงานแต่งนะโอ้โหหมอแยงจมูกนะเจ็บมากเลย เข้าถึงนี่เลย ผมก็ยืนสั่นอยู่เนี่ย ไม่สั่นไม่กลัวอะไรนะเออถ้าทั้งงานแล้วผลผมเป็นบวกคนเดียวนี่ ผมอยากรู้ว่าเจ้าภาพในงานเขาจะมองหน้าผมยังไงแต่ก็เป็นลบครับเป็นลบอืม เป็นลบอืมก็ดีดีใจ วันนี้ไม่ได้รับแขกเลยช่วงนี้ไม่ไม่ได้รับแขกที่สำนักเลยคือ save ตัวเอง save คนอื่นไม่ได้ save ตัวเองเขาเรียกว่า save คนอื่นเพราะว่า ผมจะไปงานผมก็ save ผมไม่อยากให้ไปติดใคร แต่ว่าไอ้โควิดเนี่ยผมว่าเราต้องอยู่กับมันไปให้ได้แหละ ใช่ไหม เราไปรังเกียจเขาก็ไม่ได้หรอกเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาติดถ้าเขารู้เขาจะมาหาเราเหรอจริงไหม ถ้าอย่างเช่นวันหนึ่งนะลูกศิษย์มาลูกศิษย์ติดโควิดแล้วโทรมาขอโทษเลยผมไม่โกรธนะ ก็เขาก็ไม่รู้ว่าเขาติดเชื้อตั้งแต่เมื่อไหร่เขาก็มาหาเราอันนี้ไม่มีใครติดอันนี้พูด พูดเปรียบเทียบว่าดูดาว เนี่ยรถอาจารย์เอามาจอดนี่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอาสาปลา หาปลาได้อันนั้นกูก็เป็นเถียงนาสี่แชร์แล้วขอบคุณนะครับ อาจารย์ไปหาหมอบ้างขอบคุณนะครับได้สองแปดมา เถียงนานะครับเถียงนาแล้วก็นี่เป็นสระสระปลา บ้านหลังใหญ่จะอยู่นู่นนะครับ เนี่ยก็จะประมาณเนี้ย พรุ่งนี้อาจารย์เอาเอาผ่านไปนะใช่ไหมวะมีกี่คนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมนับคนก่อน น็อตมาร์ทได้เหนียวล็อกหกคนเออเอาเอาผ่านไปครับพรุ่งนี้ เดี๋ยว เออประหยัดรถ มาไม่หลบรถเนี่ยเนี่ยถ้ารถอาจารย์สังเกตไม่ยากครับ ทะเบียน บรรยากาศดีเนาะมากครับมาโอ้ยมันหมื่นเนาะเดี๋ยวนะเปิดแฟลชก่อน เนี่ยทะเบียนคือ เจ็ดกเจ็ดแปดเก้ายังมันจะตัวเมืองเกิงเลยเนี่ย